ทัชชี่เคยแอบคุยกับคนอื่นใน direct message ไหม
เคย เคยเป็นมือที่สามของใครไหม
ไม่เคย จงรัก จงหลง จงกด subscribe อาจุมา สวัสดีค่ะ น้องเนค่ะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาทำห้ามโกหก ห้ามพูดเท็จ challenge ใครโกหกหรือใครพูดเท็จมีความลับกับแฟน โดนช็อต
ฉันถือศีลห้าอยู่ฉันไม่โกหกอยู่แล้วแกแหละไม่ถือเนี่ยแกจะโกหกฉันนะสิ
เฮ้ย ถือศีลห้าเลยล่ะพูด
พูดอะไร
จิ้งจกเมื่อวานทำอะไรของมัน
จิ้งจกไหนไม่ทำอะไรเลย
<laughs> เราจะถามคำถามสิบคำถามเท่านั้นที่อยากรู้จากแฟนของเรา มาดูกันว่าเขากระทัดใครจะโกหกแฟนมากกว่ากัน เขาเชื่อว่าเรามีความลับเว้ย ถึงเราจะคบกันมานานแค่ไหน แต่วันนี้เขาจะมาเค้นแก
ไม่บอกไม่ถือว่าเป็นการโกหก
ห้าคำถามแรกนะ จะเป็นการสั่น ห้าคำถามหลังจะเป็นการช็อต ใครก่อน
ฉันก่อน
แค่คำถามมาแล้ว
ยัง
เครื่องนี้นะคะทุกคนอย่างที่ทุกคนรู้คือมันจะทำการวัดหัวใจเราขั้นปกติก่อน แล้วถ้าตอนที่เราตอบคำถามหัวใจเราเต้นไม่เหมือนเดิม เขาบอกว่าการที่หัวใจเต้นไม่เหมือนเดิมเราตื่นเต้นเว้ยเรากำลังโกหกอยู่ มันจะทำการช็อตทันที
เอาละ
โอเค
งั้นกด detect
เขาอยากรู้มานานแล้ว ทัชชี่เคยแอบ
ยังยังอันนี้ detect
อ๋อ ทัชชี่เคยแอบคุยกับคนอื่นใน direct message ไหม
เคย
ไม่โอ้เคยเคยบอก
เคย
แล้วทำไมคือมันสั่นอะ
ไม่รู้
แกเคยยังไงแกคุยกับผู้หญิงคนอื่น
ก็เพื่อนไง
เพื่อนอะไรเพื่อนคนไหนเขารู้จักหรือเปล่า
ก็เพื่อนทั่วไปเพื่อนเราเนี่ย
คุยแบบ แบบจีบอะ
อ๋อไม่เคย
เฮ้ยใครจะเชื่อ ไอ้กี้มันสั่น เคยคุยกับคนผู้หญิงคนอื่นได้เลยไม่ใช่แบบจีบหรือเปล่าแบบชอบพอกันน่ะ
ไม่เคย ก็คือมันเสียแล้วล่ะ
ไม่ใช่อ่ะมีโกหก
โกหกอะไรเอาใหม่เอาใหม่ใหม่
มันต้องมีสักคนนึงแหละ
เอาใหม่เดี๋ยวขอ detect ใหม่ก่อนอย่าเพิ่ง
คำถามเขาบ้าง
เนี่ยอย่ามองกูดิถามใหม่
ไม่แกคุยกับใคร แกคุยฉันชู้สาว
ถามว่า คุยกับชู้สาวไหม
แบบมีกิ๊กอะแบบแอบไปจีบคนอื่นอะในใน message อะ
ไม่เคย
ทำไมตอนแรกมันสั่น
ก็ตอนแรกแกถามให้ไม่กดแล้วแกก็ถามอะไรไม่รู้แต่แกบอกเฮ้ยกดก่อนกดก่อนหัวใจมันเต้น
เชื่อได้ปะเนี่ยแกเคยคุยกับใครแกไปจีบผู้หญิงแล้วมีผู้ชายมาโวยวายเปล่า
ไม่เคย
ก็ถ้าคือมันบอกไม่เคยก็ไม่เคยค่ะ
แก เคยคุยกับผู้ชายคนอื่นเชิงชู้สาว
ไม่เคยเลย
ในไอจีบ้างไหม
ไม่เคย ก็บอกแล้วไม่เคยเขาไม่ใช่คนแบบนั้นน่ะทำไมแกไม่ไว้ใจฉันอ่ะ
ใครจะรู้
เฮ้ยพูดมาตรงๆเลยคนอย่างเขาดูมีกิ๊กเหรอ
ไม่มีหรอก
ไม่ใช่อ่ะดิ
ก็จะมีได้ไงฉันจ้องแกทั้งวัน ฉันจับตาดูแกอยู่ทุกวันเนี่ยจับตาดูทุกวินาที
น่ากลัวมากเลยทุกคนตอนที่ทัชจีบเขาแรกๆอะทุกคนรู้ป่าวว่าแบบไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามจะมีสายตาคู่นึงที่มองหาเขาเสมอไม่ว่าเขาจะเคารพธงชาติหรือว่าจะทำอะไรก็ตามจะกินน้ำหรือว่าจะทัชจะมองเขาตลอดเลยจนเพื่อนต้องทักเลยว่าน้ำหนึ่งทัชมอง
ทำไมอ่ะ
หลอนมากเลย
ก็คนเขามองว่าเขาเป็นห่วงเกิดอะไรขึ้นจะได้เข้าไปช่วยทัน
เฮ้ย
เพื่อนแกบอกเพราะเพื่อนแกอิจฉาสิ หามา
เคยคิด อยากเลิกกับจุม่าหรือเปล่า
เคย
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เคยบอกว่าเคยไง
น่ารักอ่ะ รู้แล้วพยายามพยายามเป็นคนซึนแกไม่เคยคิดอยากเลิกกับฉันเลยเหรอไม่แกน่ารักข้างรักขนาดเนี้ย
แก เคยเป็นมือที่สามของใครไหม
ไม่เคย
แน่ใจเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
เครื่องมันร้อยเก้าเก้า
ไม่เครื่องมันดี
เครื่องมันร้อยเก้าเกา
เครื่องมัน้โถไม่เคยมือที่สามหรออย่ามาเป็นอ้นนะ
ทอดแห
เครื่องมันร้อยเก้าเก้ามันไม่เป็น
ท้อแท้
พูดมาตรงเคยเป็นมือสาม
ไม่เคยไม่เคย
แล้วเคยอยู่ในเหตุการณ์มือที่สามไหม
เคย
ฮะ นี่ไงเพราะว่ามันเบี่ยงเบนคำถามไงเคยเป็นมือที่สามหรอ
เขาไม่ได้เคยเป็นมือที่สามแต่เขาเคยโดนมีมือที่สามในความรัก
อยากจะเล่าไหมครับแชร์ประสบการณ์ให้คนดูไหมครับตอนนี้
อย่าเล่าเลยมี่
ผม พิทอด กำลังรับฟังอยู่
ตอนที่เขาคบกับทัศน์อยู่อ่ะทุกคน
อืม
ตอนที่อยู่ที่ลอนดอน
อืม
มันเหมือนมีเพื่อนคนนึง
ครับผม
ขอให้บอกว่าชาติไหน
โอเคกูรู้แล้วล่ะ
เหมือนจะแบบว่ามาจีบทัศน์นะ
กูรู้แล้วชาติไหน
แล้วเขาก็เขาก็โกรธมันมากเลยเว้ยเพราะเขารู้สึกว่ามาแบบมายุ่งกับทัศน์แล้วทัศน์ทำไมทัศน์ถึงยิ้มแล้วหัวเราะกับเหมือนเล่นเหมือนเล่นกับเขาอะไม่เห็นเขาเลย
อืม
เขาก็เลยโกรธทัศน์แล้วเรื่องราวเป็นไงทัศน์อยากสารภาพตรงนี้ไหมว่าตอนนั้นทำไมถึงแบบไม่ทำแบบว่าห่างออกมาเลย
หมายถึงไอ้คนนั้นนะนะ
ใช่คนนั้นแหละ
ไอ้คนที่ยังทุกวันนี้ก็เป็นเพื่อนสนิทแกเนี่ยนะ
ใช่มันเปลี่ยนมาเป็นเพื่อนสนิทแหละ
คือผมอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้าง friendly มนุษยสัมพันธ์ดีถึงแม้จะเป็นแบบคนที่แบบไม่ชอบกันมาก่อนแบบเขาทำไม่ดีกับผมนะอยู่ต่อหน้าอ่ะฉันก็แบบ friendly เล่นได้คุยได้ปกติทุกอย่างซึ่งเขาผมก็คิดว่าเขาเข้ามาในแบบในมุมของเพื่อนจนวันหนึ่งเขาเดินมาถามน้ำหนึ่งผมได้ยินนะเขาถามว่า you สองคนอ่ะเป็นพี่น้องกันใช่ไหมน้ำหนึ่งบอกว่าไม่ใช่เป็นแฟน มันก็ช็อกไปเลยอ่ะบอกว่ามันบอกว่ามันตกใจมากมันก็เป็นพี่น้องกันมันบอกว่ามันชอบคนหน้าตาสไตล์นี้มากๆก็เลยน้ำหนึ่งก็เลยรู้ว่ามันแอบชอบผมใช่
แต่ทัชชี่ก็ไม่ทำอะไรเลยอะทุกคน
ถ้าอยากทำไงอ่ะ
ถ้าเป็นเขาอะถ้าสมมติว่าคนนี้ไม่ชอบเขาแล้วเขาไม่ชอบเขาก็จะแบบบอกสถานการณ์ที่ชัดเจนคือทำให้เขารู้เลยว่าโอเคอยู่อยู่อยู่ที่ friend zone นะไม่มีทางที่เข้ามาถึงในนี้ได้ถ้าเขาแบบว่าไม่ได้ชอบ
ไม่แต่เขาไม่ได้มาแบบโอ้ยมา
ไม่ ไม่ใช่เขาอย่างนี้เลยค่ะอย่างเงี้ยเขาชอบมาแบบถึงเนื้อถึงตัวทัด
อะไรฉันทำไงทุกที
ทัดก็ปล่อยไง
ไม่ใช่ทำไมเอออย่าให้หรือ
ใคร ทัด
what
ถ้าเป็นอย่างนี้เขาไม่โกรธ
มีหลักฐานเนี่ยนะผมบอกเลยมาเป็นก่อนผมก็แบบเฮ้ยอะไร what you คือเป็นเพื่อนไงผมก็แบบมาจะดูไม่สุภาพ
อ่า
แต่คือเราคุยอย่างนี้อยู่แล้วคือมันมันค่อนข้างแบบมันมันคำหยาบกันกับเพื่อนสนิทอ่ะก็แบบเฮ้ย อะไรเงี้ยมันเป็นปกติแต่แกแค่แรงหึงหวงมันเยอะไง
ไม่ใช่และนั่นแหละค่ะทุกคนเป็นเหตุการณ์ที่งงเหมือนกันนะอยู่ดีมาเป็นเพื่อนสนิทกันเฉยเลยอืม
แล้วสนิทกันจนถึงทุกวันนี้นะ
ทัชชี่เคย ชอบเพื่อนผู้ชาย สักคนปะ
ไม่เคย
มาแล้วมันเคยเพราะมันเรียนชายล้วนมา มันต้องมีแบบปลื้มบ้างแหละวิคนนี้แบบทำไมสวยขนาดเนี้ยมันต้องมีบ้างแหละ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอแบบชื่นชอบแอบชอบ
ไม่เคย
ไม่เชื่อถ้าจะโกหกมันสั่นมันสั่นอ่ะลองคิดให้คิดก่อนให้คิดก่อนมันต้องมีบ้างแอบปิ๊งแอบแอบปลื้มอ่ะ
จริงๆ พูดตรงๆเลยตั้งแต่เด็กจนโตผมไม่เคยปลื้มและชอบใครเลยคนเดียวที่ผมชอบและปลื้มก็คือตัวผมเองผมมั่นใจในตัวผมมาตั้งแต่เด็กว่าผมเนี่ยแหละคือที่สุด
ไม่ได้บี้บี้โกหกเขาเครื่องมันบอกว่าบี้เคย
ก็ไม่เคยจริงๆอ่ะ
บอกมา
ไม่เคย
บอกมา
ไม่เคยถ้ามีแฟนจะชอบผู้หญิงตั้งแต่อยู่ป หก อนุบาลตั้งแต่ฉันเรียนนาฬิกาเพื่อนผู้หญิงปกป้องฉันตลอด
ดูเผาเนี่ย
ใช่เพราะฉะนั้นก็เลยไม่เคยคิดชอบผู้ชายเลยอาจจะเพราะว่าผมเจอผู้หญิงคอยดูแลผมตั้งแต่เด็กมาเลยนะทุกคน
ทัชชี่ไม่ยอมสารภาพความจริงทุกคนก็เนี่ยดูไว้นะคะทุกคนเครื่องมันบอกแล้วว่าไม่
ก็ผมว่าเครื่องมันร้อยเก้าเก้าก็มันมีลวนบ้างแหละธรรมชาติ
ไม่ไม่มันไม่มันไม่รวนมันแม่นมาก
แกเคยตดจนเพื่อนเลิกคบไหม
ไม่เคย
ไม่เคยก็ไม่เคย
เคย
เอ้า
ทำไมเครื่องเครื่องมันไม่ถูกอ่ะ
รู้ไหมมันมีวิธีหลอก
ทำไง
ถ้าหัวแกคิดอะไรอยู่อะแต่แกพูดออกมาแกอาจจริงๆหัวแกคิดว่าเอ้ยกูเคยแต่พูดว่าไม่เคยมันก็ถูก
เฮ้ยเขา
มันไม่ได้จับเสียงมันจับชีพจรที่ขึ้นมาจากระบบประสาทที่เราสั่งการ
แต่มันยากมากเลยอ่ะเชื่อเชื่อปะ
แต่แต่ว่าในหัวแกคิดว่าแกพูดอยู่ว่าเออแกเคยแหละใช่ไหม
ใช่แล้วเคยแบบว่าตอนนั้นเว้ยตอนอยู่ลอนดอนทุกคนมันมีเหตุการณ์ที่เขาแบบไม่รู้มีใครเป็นอย่างนี้ไหมอ่ะคืออาหารมันชอบเป็นอาหารแบบขนมปังอ่ะแล้วมันแบบมันไม่ค่อยมีผักอ่ะเพราะว่าพวกอะไรมีผักมันจะแพงทำให้เขาว่าขี้ไม่ออกเป็นแบบสองอาทิตย์อะไรเงี้ยตดเหม็นมากทุกคนแล้วมีครั้งหนึ่งอ่าเพื่อนนัดไปร้านคาเฟ่เขาก็ไป
แล้วไง
ตดตลอดทางเลยแต่ว่า
อืม
แต่ว่าไม่มีใครรู้เว้ยมันมีกลิ่นมาตลอดทางจนแบบว่าไปถึงร้านคาเฟ่ก็ตดอีก แล้วบังเอิญบังเอิญทัชชี่ไปเข้าห้องน้ำเพื่อนก็เลยคิดว่าอ๋อทัชชี่ทัชชี่ตดแล้วเพื่อนก็ยิ้มไง
อืม
อ๋อทัชชี่ไปเข้าห้องน้ำสักทีอะไรเงี้ย
อืม
แล้วทัชชี่ออกมาจากห้องน้ำเขาก็ตดอีก แล้วเพื่อนก็เลยจับได้ว่าเขาเป็นคนตดแต่ไม่มีใครพูดเรื่องนั้นนะแต่เขารู้ว่าเพื่อนรู้ว่าเขาตดเพราะว่าตอนถ่ายรูปด้วยกันอ่ะเขาอยู่ข้างหน้าเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนอยู่ข้างหลังเขาแล้วเขาก็จะเซลฟี่ถ่ายรูปกับเพื่อนเว้ยเพื่อนผลักเขาออกมาเพราะเขาเพิ่งตดไปเมื่อกี้ <laughs> แล้วมันเหม็นมากแล้วแต่วันนั้นอ่ะเราก็ไม่เคยนัดกันไปเที่ยวอะไรอีกเลยเพื่อนเลิกคบเพราะตดอ่ะทุกคน
ก็สมควรอยู่นะตดก็น่าจะบอกไปเลยว่าตด
ขี้อายโอ้โห
อืมก็ขี้อายแต่มันก็ตดมาทั้งตลอดทางเป็นชั่วโมงเนี่ยนะน่าเกลียด
ทัชชี่เคยดูหนังโป๊อะ
เคย ไฟช็อต
ใช่เหรอ
ทำไมไฟช็อต
แกเสียเซนผิดอ่ะ เคยไหมเนี่ย
เคย
อ้าวแล้วมันมันช็อตอ่ะแกไม่เคยรู้แล้วแกทำมันอยากดูอะดิ
เคย
ไอ้เครื่องนี้มันใช้ได้ไหมเนี่ยทุกคนมันช็อตทุกอันเลยอ่ะมันไม่มีอันไหนไม่ช็อตเลยอ่ะสวยแล้วพี่มันต้องมีอันที่ไม่ช็อตบ้างดิ
แก เคยโกงตังใครบ้างไหม
ไม่เคย บอกแล้วไม่เคยทุกคนเอาจริงป่ะเขาเป็นคนที่รู้สึกว่าการโกงตังมันเป็นอะไรที่ร้ายแรงมากเลยสำหรับเขาอะเพราะเขาอะเป็นคนออกตรงว่าค่อนข้างแบบขี้งกอะ <laughs> เออรู้สึกว่าตังมันเป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่ามันช่วยเหลือคนได้แล้วมันก็ยังแบบว่าทำให้เราอะมีชีวิตโดยไม่ต้องพึ่งคนอื่นเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะเรื่องเงินมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขานะใช่ถ้าไม่มีใครมาโกงเขาก่อนเขาก็จะไม่โกงใครค่ะแต่ถ้า
โกงมาโกงกลับไม่โง่
โกงมาโกงกลับไม่โกง
อืม
ทัชชี่เคยตกอยู่ในภาวะรักสามเศร้าวะ
ไม่เคย
จริงว่าทุกคนทัชชี่ไม่เคยวะคือปิ๊งตลอดคือมีความแบบใจนิ่งมากอะ
เนี่ยแหละข้อดีของการที่เราได้นั่งสมาธิ
ตายแน่เขาอ๋อนั่งสมาธิตั้งแต่ต้นคลิปก็ว่ามันทำอะไร มีพิรุธ
แก เคยตดตอนอยู่กับเพื่อนหรือที่สาธารณะแล้วโทษว่าเป็นคนอื่นปะ
เคย คาราเล่น้องไม่เคยหรอกเครื่องก็สั่นอยู่ไม่เคย
แน่
ไม่เคย
อ๋อ
จริงๆไม่เคยใครไปทำอย่างนั้นตดเราก็ต้องบอกว่าเราตดตดใครตดมันจะไปบอกว่าเราตดแล้วคนอื่นตดไม่ได้เครื่องมันตรงเหมือนกันนะเนี่ยสั่นทุกอันเลยของเขาอะ
อืม สงสัยคำถามฉันอาจจะแปลเป็นอีกแบบไปนิดนึงไม่เป็นไร ถือว่ารู้กัน
พระเทศ มีเขาคนเดียวเหรอ
ใช่
อ้าวมันก็ ตรงอื่นนะ ทำไมทุกอันนี้เป็นแบบว่าทัชชี่ มีอาจุมม่าคนเดียวมันตรงเลย โอ้ยเด็กดี
อย่าจะเป็นแบดบอย แกเคยรู้สึกหมั่นไส้ฉันไหมตอนที่เห็นฉันมีคนช่วยหรือมีอะไรประสบความสำเร็จต่างๆ
ไม่เคย ถ้าเรารู้สึกอิจฉาแฟนที่แบบได้ดีมันไม่เรียกว่าความรักอะทุกคนมันเรียกว่าแบบมันเรียกว่าการอิจฉากันมันไม่ใช่ความรักที่มันดีอะสำหรับเขาเขารู้สึกอย่างนั้น ใช่เขาก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าแฟนเราไปทางไหนแล้วมันดีมีคนช่วยก็ยินดีด้วยแต่ว่าถ้ามันเกิดว่าแบบมีแบบกุ๊กกิ๊กบางอย่างอะไรเงี้ยก็จะไม่ไม่ไม่ค่อยโอเคนะคะ
กิ๊กอะไร
กุ๊กกิ๊กแบบมีความแบบเฮ้ยช่วยเหลือแต่ว่าอีกคนเขาอาจจะแบบว่ามาชอบแกหรือแกไปชอบเขาอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกไม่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 รู้สึกมีเซนส์
อืม
ทัชชี่เคยอ่อยคนอื่นตอนที่คบกับเขาปะ อ่อยแบบให้เขามารักอะ แบบทำตัวให้เขามาชอบ
เคย มันเจ็บมากเลย มันเจ็บมันเจ็บขาก็เนี่ยชนโต๊ะ
โอ้ ขอโทษ แกไม่เคยอ่อยเรียกเคยอ่อยใครมาชอบเลยเหรอแบบทำตัวหล่อให้แบบว่าเพื่อนๆแบบว่าสวยๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยมาชอบแก
ถ้าพูดตรงๆก็ไม่เคยทำตัวหล่อเลย
เพราะว่าเพื่อนชอบล้อ
หล่อว่าหล่อเกินใคร พอเดี๋ยวเพลงมันเล่นหลายคลิปแล้วก็คือว่าผมคนที่แบบว่าถ้าเกิดใครรู้จักผมหรือเคยเห็นผมในข้างนอกที่สาธารณะอะไรต่างๆจะเห็นว่าผมคือคนหนึ่งที่แบบว่าไม่ใช่แบบรักษาภาพคือไม่เคยมองว่าตัวเองแบบคนหล่ออะไม่เคยมองงั้นคือ
เออแล้วเขาอะชอบ
เป็นยังไงก็เป็นอย่างนี้
ชอบบอกทัดไว้ว่าทัดทัดทำให้มันคีบคู่หล่อๆบ้างได้ป่ะแบบบางทีเราก็อยากเห็นแฟนเรามุมนั้นแบบพระเอกเกาหลีอะดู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 เยอะอะทุกคนอยากได้
อืม
แล้วทัชชี่มันก็ไม่เคยเป็นเลยเว้ย
ใช่ผมก็บอกตลอดว่าผมไม่อยากเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้เป็นคือผมรู้สึกว่าผมอะที่เป็นคนตลกดูแบบปัญญาอ่อนอย่างเงี้ยก็เป็นก็เป็นจริง
อืม
คือผมเป็นคนที่แบบว่าชอบความฮามากกว่าชอบแบบสร้างความเสียงหัวเราะคนมาตั้งแต่เด็ก
แล้วคือคนคอมเมนต์เยอะมากเลยทุกคนว่าแบบถ้าพี่ทัดแบบนิ่งสุขุมอะหล่อเลย
มันก็จะมีมุมนั้นตอนที่ทำงานแต่ว่าปกติถ้าเกิดแบบเจอเพื่อนอะไรเงี้ยผมไม่เคยเก๊กหล่ออะไรเลยคือ
ใช่ ใช่
ผมชอบแบบเงี้ยผมไม่อยากมานั่งแบบเก๊กแบบเฮ้ยไม่ได้กูต้องก้มต้องขมวดคิ้วสำหรับผมนะคือผมไม่รู้ว่าผมทำไปทำไมแต่ก็อาจจะเพราะว่าผมมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยแบบไม่รู้ทำไปทำไมวะ เขาว่าคนเราจะหล่อมันก็หล่อทุกมุมของเขาเองไม่ว่าจะเป็นทำตัวยังไงก็หล่อแค่ว่าฉันหล่อไหม มาเลยขอเลย แกว่าฉันหล่อในสายตาแกปะ
ไม่
เครื่องก็ไม่ได้พังนี่หว่าฮะฮะโอ้ทำไมฮะโอ้ทำไมโอ้ทำไมโกหกทำไม แหมหน้าแดงอันนี้หน้าแดงเลยนะคนดูนะหน้าแดงเลยนะ
ขอบ้างไม่ได้ไม่ได้อยากรู้อ่ะฉันสวยในสายตาแกไหม
ไม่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  no
เฮ้ยแน่จริงก็ทำดิไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แน่จริงก็เอาดิไม่ได้ไม่ได้
no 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 no
ฉันสวยมากในสายตาแกปะ
ไม่
ไม่เหรอ
ไม่
เราลาไปก่อนนะคะ เป็นอันรู้กัน วันนี้ไปละค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อาจุมม่าด้วยนะคะ ยอมรับแล้ว บ๊ายบาย
กลับมาจับ
พี่แท้เขาชอบฉันที่หน้าตาสินะ
ปิดคลิป แก เคยแคะขี้มูกแล้วมากินไหม
เคย เนี่ย มัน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 เป็นอะไรไม่รู้อ่ะวันเนี้ยทุกคน
แต่คนจะรู้คำตอบแล้วว่าแค่แค่ขี้มูกแล้วมากิน
ไม่แต่จะแค่งงว่าทำไมเครื่องเป็นอย่างนี้
ใหม่ oppa and ajummma มีหม้อรสโมจิยืด brown sugar แป้งโมจินำเข้าจากญี่ปุ่นแค่ใส่กวนอบ สิบห้า นาทีกินได้เลย ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
นุ่มหนึบ